นี่คือการแอบถ่ายในบ้านหลังหนึ่งค่ะทุกคนแล้วทุกคนดูนะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดน่ากลัวไหมคือเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งที่กำลังจะจัดบ้านตัวเองเป็นธีมคริสต์มาสแล้วก็ได้ไปเจอเข้ากับกล่องปริศนาใบหนึ่งพอเปิดออกมาเป็นกล้องเก่าๆทีนี้พอพวกเขาเอาไปถ่ายรอบบ้าน ปรากฏว่ามันจะชอบถ่ายติดกลุ่มพลังงานปริศนาหาที่มาที่ไปไม่ได้ หรือไม่ก็ถ่ายติดพวกสัญญาณคลื่นแทรกประหลาดอะไรเงี้ยแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือพวกเขาเจอเข้ากับเรื่องแปลกประหลาดคืออะไรรู้ปะอยู่ๆลูกสาวบ้านนี้ก็จะชอบตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็นั่งพูดคนเดียว วันดีคืนดีหนักหน่อยมีการไปนั่งพูดคนเดียวหน้ากระจก พอพ่ออุ้มน้องออกไปปรากฏว่ากระจกมันแตก แล้วลูกสาวก็มีพฤติกรรมที่มันแปลกมากๆ พวกเขาเลยได้ตัดสินใจตั้งกล้องไว้ในห้องของลูกสาวตัวเอง แล้วสิ่งที่พวกเขาได้เจอมันทำให้เขาต้องช็อกเพราะว่ากล้องมันถ่ายติดเงาปริศนาค่ะ ที่มายืนคุยกับลูกสาวปลายเตียง แล้วพ่อก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามลูกสาวว่าที่ชอบคุยคนเดียวเนี่ยคุยกับใครคำตอบที่น้องตอบพ่อมาช็อกกว่าเดิม น้องบอกว่าน้องคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทบี้ แล้วโทบี้เป็นใครสืบไปสืบมาพ่อได้รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้สร้างทับบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งที่มันเคยมีอุบัติเหตุไฟไหม้วอดทั้งหลัง แต่ความแปลกของคดีนี้คือตำรวจไม่พบใครอยู่ในบ้าน ไม่เจอร่างของครอบครัวครอบครัวนั้นเลยทั้งๆที่เขาก็อยู่ในบ้านนะแล้วนอกจากกล้องทุกคนมันยังมีพวกเทปถ่ายเอาไว้เป็นจำนวนมาก เป็นคลิปของลูกสาวบ้านเนี้ยที่ถูกไฟไหม้พูดถึงผู้ชายที่ชื่อว่าโทบี้เหมือนกันคือมันเกิดอะไรในบ้านหลังนี้กันแน่แล้วกล้องนั้นคืออะไร ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเรียลิตี้ขนหัวลุกมิติปีศาจมีซับไทย stream ได้เลยใน Max